หลังจากการไต่สวนในชั้นศาลอย่างเข้มข้นดุเดือดมาถึง หก สัปดาห์นะคะ ในที่สุดผลก็ออกมาแล้วว่าป๋าชนะค่ะ โหยสำหรับ หก ปีที่ผ่านมากับชื่อเสียงที่เสียไปนะคะ วันนี้เราเชื่อว่าป๋าชนะทั้งในคดีฟ้องร้อง แล้วก็ยังชนะใจผู้คนทั่วโลกไปด้วยนะคะ โดยในคดีนี้ค่ะศาลตัดสินให้แอมเบอร์ เฮิร์ดเนี่ยจ่ายค่าความเสียหายให้แก่อดีตสามีเป็นจำนวนเงิน สิบห้า ล้านดอลลาร์ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเธอยังได้รับเงิน สอง ล้านดอลลาร์ ค่าฟ้องกลับเรื่องหมิ่นประมาทนะคะ หักลบแล้วเนี่ยแอมเบอร์จะต้องจ่ายเงินป๋า สิบสาม ล้านดอลลาร์ค่ะ ก็ต้องขอบคุณคณะลูกขุนด้วยนะที่ให้ความยุติธรรมกับป๋า เอาจริงๆเนี่ยแอบหวั่นๆอยู่เหมือนกันนะคะ เผื่อใจไว้อยู่ว่าถ้าป๋าแพ้เนี่ยยังไงก็ชนะใจคนฟังคนดูที่ติดตามข่าวนี้อยู่นะคะ อันนี้ก็ขอบคุณคณะลูกขุนด้วยจริงๆ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ขอบคุณทีมทนายฝั่งป๋าด้วยนะคะ ที่ top form กันมากๆส่วนตัวคือไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับศาลเกี่ยวกับกฎหมายเลยนะคะ เขาต่อสู้กันยังไงไม่เคยรู้เลย เราว่ามันดีมากๆเลยนะที่คดีดังๆเนี่ยได้ไลฟ์สดให้ทั่วโลกเนี่ยเขาได้เห็นไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ มันยิ่งทำให้เราเห็นสีหน้าของแอมเบอร์ด้วยแหละว่ามันโป๊ะแค่ไหน ส่วนตัวเนี่ยถามว่าเราได้อะไรจากคดีนี้เนี่ย ถ้าตัดเรื่องที่ว่ามันเป็นข่าวของดาราทิ้งไปเนี่ย เราว่ามันได้เรื่องความเป็นมนุษย์ค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยยังมีคนเข้าใจผิดอยู่ว่า feminist คือต้องเข้าข้างผู้หญิง หรือคำที่ถูกสอนกันมาว่าเป็นผู้ชายต้องให้เกียรติผู้หญิง คดีนี้เนี่ยมัน impact ตรงที่ว่าเราต้องเปลี่ยนคำสอนที่ว่าเป็นผู้ชายต้องให้เกียรติผู้หญิงมาเป็นเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพศไหนค่ะ เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแนวคิดที่ว่า feminist เนี่ยคือต้องเข้าข้างผู้หญิง เปลี่ยนเป็น feminist คือผู้หญิงกับผู้ชาย เราคือมนุษย์ที่เท่าเทียมกันค่ะ คดีนี้เนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่ Impact เรื่องชีวิตคู่ที่ว่าสามีภรรยาเนี่ยต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน แต่มันเป็นเรื่องที่ใหญ่ไปยิ่งกว่านั้นอีกค่ะ คลิปนี้นะคะก็เลยถือว่าเป็นการสรุปจบคดีนี้แล้วนะคะ เป็นไตรภาคเลย เพราะว่ามี สาม คลิปจบ คลิปนี้เนี่ยเราไม่จับโป๊ะแล้วค่ะ ถือว่าณตอนนี้เนี่ยป๋าได้รับความยุติธรรมแล้วก็คือพอ ดังนั้นคลิปนี้นะคะ แอมมาก็จะขอไล่เรียงสรุป หก ประโยคสำคัญนะคะ ที่แจ้งเกิดมาจากคดีนี้กันค่ะ หนึ่ง Wife Beater คำนี้เนี่ยเป็นคำที่สื่ออย่าง The Sun เรียกป๋าเดปว่านักตีเมียค่ะ คือพาดหัวข่าวแบบตัวใหญ่มากบนหน้าปกเลยค่ะ แล้วพอป๋าฟ้องเนี่ยก็ดันแพ้ The Sun อีกค่ะ มันก็เลยสร้างความเสียหายใหญ่หลวงให้กับชื่อเสียงของป๋ามากๆ กินเวลานานไปเป็นปีๆค่ะ เพราะนอกจากจะแพ้คดีสื่อนี้แล้วเนี่ยผลพวงก็คือป๋ายังถูกแบนถูกถอดออกจากบทหนังอีกหลายเรื่อง เรียกได้ว่าหมดเครดิตค่ะ แล้วก็เหมือนโดนด่าฟรีด้วยนะตอนนั้นแหมแต่ตอนนี้เป็นไงล่ะป๋าชนะ จริงๆเนี่ยจากที่อ่านๆมาเนี่ยมีแฟนคลับหลายๆคนนะคะ เขาอยากให้ป๋าเนี่ยฟ้องกับ The Sun ด้วยนะ แต่จากการที่ เห็นป๋าเนี่ยต้องมานั่งอยู่ในชั้นศาลเป็นชั่วโมงชั่วโมง วาดรูปเล่นก็แล้ว กินขนมก็แล้ว นั่งฟังแอมเบอร์พูดจนแบบถอนหายใจทิ้งไปหลายยกขนาดนี้เนี่ย คิดว่าป๋าคงจะขี้เกียจฟ้องแล้วล่ะค่ะ คิดว่าจุดมุ่งหมายของป๋าในครั้งนี้คือสำเร็จผลแล้วก็คือเรียกร้องชื่อเสียงของตัวเองกลับคืนมานะคะ ก็คงจะไม่ฟ้องอะไรแล้วแหละ ซึ่งจริงๆแล้วทางนั้นน่ะถ้าจะมีจรรยาบรรณสื่อสักนิดนึงนะคะ ก็ช่วยเขียนพาดข่าวขอโทษจอห์นนี่เดปตัวใหญ่ๆหน่อยได้ไหมล่ะ เหมือนตอนที่เขียนคำว่านักตีเมียน่ะ สอง แอมเบอร์ เติร์ด เพราะการขึ้นให้การต่อศาลที่เต็มไปด้วยอารมณ์เข้มข้นหลากหลายของแอมเบอร์ค่ะ และภาพที่ลืมไม่ลงกับกรณีอุนจิบนที่นอนของป๋าเดปนะคะทำให้ชื่อแอมเบอร์ เฮิร์ดเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นแอมเบอร์เติร์ดหรือแอมเบอร์ผู้น่ารังเกียจค่ะ ซึ่งถ้าเป็นคำนามนะคะ มันก็แปลว่าขี้นั่นเองนะคะ ซึ่งที่มานะคะก็มาจากในเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ค่ะ เว็บนี้นะคะเขาก็จะมีการลงรายละเอียดของหนัง แล้วก็รายชื่อผู้กำกับนักแสดงต่างๆ อย่างละเอียดเลยนะคะ หลายๆคนก็จะไปตามหาชื่อหนังชื่อนักแสดงกันในเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ใช่ไหม ช่วงเวลานี้นี่เองค่ะ ทางเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี โดนแฮกเกอร์มือดีเล่นงานค่ะ เปลี่ยนชื่อ Amber Heard ไปเป็น Amber Turd ค่ะ ถึงแม้มันจะได้รับการแก้ไขกลับมาแล้วก็จริงนะคะ แต่ที่เร็วกว่าก็คือเหล่า TikToker ค่ะ ที่พากันใช้ แฮชแท็ก Amber Turd ใส่ในวิดีโอล้อเลียนการขึ้นให้การในศาลของ Amber นะคะ จนมันกลายเป็นไวรัลใน TikTok เป็นที่เรียบร้อยค่ะ เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมนะคะ มีผู้เข้าชม แฮชแท็กนี้มากถึง หนึ่งจุดสอง พันล้านครั้งค่ะ แหมเรียกว่าถ้าแอมเบอร์อยากดังนะคะ บอกเลยว่างานนี้ดังสมใจเลยค่ะ สาม My dog step on the bee
My dog stepped on a bee.
Objection relevance.
ประโยคนี้นะคะกลายเป็นไวรัลเลย
My dog stepped on a bee.
ค่ะ ตอนแรกที่เห็นคนตัดต่อคลิปช่วงประโยค
My tail got my team.
นี้มาล้อกันเนี่ย
Jimmy Savile shagged me.
เรายังงงเลยว่าหมาเหยียบผึ้งเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับรูปคดี
Got fixed.
นะเท้าความให้ฟังเพื่ออรรถรสก็แล้วกันค่ะ
We walked out of the trailer at some point.
มันมา จากตอนที่แอมเบอร์เนี่ยให้การเรื่องที่ว่าป๋าเดปเนี่ยเมาแล้วอาละวาดค่ะ
My dog stepped on a bee.
น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่อยู่แบบในสวนในสนามหญ้าหรืออะไรสักอย่าง แล้วแอมเบอร์เนี่ยก็เล่ายาวนอกเรื่องไปไกลเลยค่ะ เรียกว่าพูดไปเรื่อยเปื่อยค่ะ ผสม acting เข้าไปด้วย แม้กระทั่งเรื่องหมาของตัวเองที่โดนผึ้งต่อย เพราะว่าเหยียบผึ้งเข้าเนี่ย นางก็เอามาเล่าในศาลค่ะ แถมยัง acting ด้วยการทำสีหน้าเจ็บปวดอีกด้วยนะคะ คนฟังมันต้องรู้สึกยังไงคะเนี่ย คือจะให้สงสารหมาหรือจะให้งงหรือจะให้ขำ จะเอายังไงคะทนายฝั่งป๋านี่คือเหนื่อยใจอะคือช่วยเล่าให้มันตรงประเด็นได้ไหม นั่นแหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ประโยคนี้เนี่ยก็กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียล คนเอามาล้อเลียนกันใหญ่เลยค่ะ มีคนเอามารีมิกซ์เป็นเพลงด้วยนะ
My dog, my dog stepped on a bee, stepped on a bee, stepped on a bee. My dog, my dog stepped on a bee, stepped on a bee.
Relevance.
สี่ Borderline Personality Disorder โรคความผิดปกติทางบุคลิกภาพแบบก้ำกึ่ง อันนี้เป็นประโยคสำคัญช่วงหนึ่งที่ชาวโลกเนี่ยได้ยินกันในศาลค่ะ อันเนื่องมาจากตอนที่จิตแพทย์ฝั่งปาเดฟเนี่ยระบุว่าแอมเบอร์น่าจะมีอาการป่วยทางจิต และจากการที่จิตแพทย์ท่านนี้เนี่ยได้ใช้เวลาพูดคุยและประเมินแอมเบอร์อยู่หลายชั่วโมงนะคะ ก็วิเคราะห์ออกมาได้ว่าแอมเบอร์เนี่ยมีความผิดปกติทางบุคลิกภาพแบบก้ำกึ่ง ดูได้จากพฤติกรรมหลายๆอย่างของสิ่งที่เธอทำลงไป ซึ่งเราก็ได้เห็นไปแล้วในชั้นศาลนะคะ เราไปหาข้อมูลเกี่ยวกับโรคนี้มาค่ะจากสำนักวิชาการสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ให้คำอธิบายโรคนี้ไว้ว่า มีอาการกลัวการถูกทอดทิ้ง มีรูปแบบความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคง คือสามารถเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อคนคนหนึ่งเนี่ยจากบวกเป็นลบได้ในทันทีค่ะข่มขู่ อันนี้เนี่ยรวมถึงการที่กล้าจะทำร้ายตัวเองเพื่อการข่มขู่ด้วยนะคะ มีพฤติกรรมหุนหันพลันแล่น คือทำอะไรเสี่ยงๆกล้าในทางที่ผิดๆค่ะ อารมณ์เปลี่ยนแปลงเร็ว เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย มีอารมณ์รุนแรงโมโหร้ายค่ะ นี่ว่าใช่ทั้งหมดเลยนะคะ เข้าข่ายที่แอมเบอร์เป็นเลย เรียกว่าโรคแอมเบอร์ได้เลยค่ะอันนี้ ใครที่คิดว่าฟังแล้วเนี่ยตัวเองเข้าข่าย รู้สึกว่าตัวเองจะป่วยเป็นโรคแอมเบอร์นะคะ ปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิตโทรหนึ่งสามสองสามนะคะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์หรอกค่ะ แต่ว่าพูดแล้วรู้สึกว่ามันเท่ดี ห้า Toxic Femininity ภาวะความเป็นหญิงที่เป็นพิษอันนี้ฟังดีๆนะคะ คำนี้เนี่ยมันเกิดจากที่ว่าสังคมปิตาธิปไตย ความไม่เท่าเทียมกัน เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้า ผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลัง หรือในอดีตเนี่ยยุคที่มีการแต่งงานมีครอบครัวเนี่ยคือผู้ชายออกไปทำงาน ผู้หญิงเป็นแม่บ้าน ไม่มีคำว่าพ่อบ้านในสมัยก่อนค่ะ เพิ่งจะมามีในยุคหลังๆ ตรงนี้ทำให้เห็นว่ามันคือสังคมชายเป็นใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ที่แอมเบอร์ใช้เนี่ยคือการใช้ความเป็นหญิงเล่นบทเหยื่อ และใช้ประโยชน์จากแคมเปญ แฮชแท็ก มีทู มาแปะป้ายฝ่ายชายเพื่อให้ชนะคดีแล้วก็จะได้รับผลประโยชน์จากชัยชนะครั้งนั้น รวมถึงได้เงิน แล้วก็ได้โอกาสในการสร้างชื่อเสียงของตัวเองด้วยนะคะ ไอ้คำว่า toxic femininity เนี่ยมันมีการเอ่ยถึงในศาลทำให้ทั้งโลกเนี่ยหันมาสนใจนิยามใหม่ของคำคำนี้ค่ะ จากการที่มีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นนะคะ ว่าคำว่า toxic femininity เนี่ยหลายคนถกเถียงว่าคำนี้เนี่ยมันไม่มี เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นที่ตัวผู้หญิง แต่เพราะสังคมมันกำหนดมาให้เป็นแบบนี้ มันกำหนดมาแล้วว่าผู้ชายต้องเป็นฝ่ายมาสู่ขอ ผู้หญิงต้องเป็นฝ่ายเป็นแม่ศรีเรือน นี่ไง พ่อศรีเรือนยังไม่มีเลย มีแต่แม่ศรีเรือนใช่ไหมคะ ก็เลยเกิดการโต้เถียงขึ้นมาว่า เฮ้ย คำคำนี้มันไม่มีอยู่นะ แต่ในกรณีอย่างแอมเบอร์เนี่ยมันต้องใช้คำว่า toxic female มากกว่า อันนี้คือที่เขาถกเถียงกันนะคะ ซึ่ง Toxic Female ในที่นี้เนี่ยมันก็น่าจะประมาณแบบว่าหนังเรื่อง Gone Girl นะคะ เปรียบเทียบง่ายๆ หรือถ้าเป็นผู้หญิงเป็นพิษกับผู้หญิงด้วยกันเนี่ยเราเปรียบเทียบง่ายๆก็คือแบบเรจีน่าจอร์จละกัน ที่เพื่อนผู้หญิงในชั้นทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเรจีน่าเนี่ยเหนือกว่า แม้แต่คุณครูเนี่ยก็ยังยกมือเลยใช่ไหมมันน่าจะเรียกว่าอะไรอะมารยาหญิงมั้งอืมคือทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันยังคงเป็นการถกเถียงกันอยู่นะคะสำหรับคำคำนี้ แต่สำหรับแอดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการใช้คำศัพท์แล้วก็ความหมายของมันนะคะ แต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยเรามาโฟกัสที่ตัวแอมเบอร์นะ ว่าไอ้เจ้าภาวะนี้เนี่ยกรณีแอมเบอร์ เฮิร์ดเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยต้องหันมาตั้งคำถามละ ไม่ว่าจะชายเป็นพิษ ผู้หญิงเป็นพิษ จะใช้คำเรียกอะไรก็ตามนะคะ ที่ยังถกเถียงกันอยู่เนี่ย แต่แอมเบอร์ก็ทำให้เราเห็นแล้วว่าสังคมปิตาธิปไตยเนี่ยทำให้ผู้หญิงคนนึงหาผลประโยชน์ แล้วก็ทำร้ายผู้ชายคนนึงได้นะคะ ไม่ต่างอะไรจากที่ผู้ชายเนี่ยซ้อมผู้หญิง ซึ่งตรงนี้เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยความผิดจะร้ายแรงมากๆ มากกว่าผู้หญิงลงไม้ลงมือกับผู้ชายค่ะ มันก็เลยทำให้ตอนแรกเนี่ยแอมเบอร์ชนะคดีค่ะ ก็เพราะสังคมปิตาธิปไตยเนี่ยแหละที่ทำให้ณตอนนั้นเนี่ยทุกคนเชื่อว่ายังไงผู้ชายเนี่ยก็เป็นฝ่ายรุนแรงกับผู้หญิงแน่นอน มาวันนี้ค่ะความจริงชัดขึ้นว่าป๋าชนะแอมเบอร์แพ้ ไม่ว่ามันจะเรียกว่า toxic อะไรก็ตามนะคะ วันนี้เราเชื่อว่าจากคดีนี้เนี่ยสังคมตั้งคำถามแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเท่าเทียมของเพศชายและเพศหญิงเนี่ยณวันนี้มันเท่ากันจริงๆแล้วหรือไม่ หก Domestic Violence ความรุนแรงในครอบครัว ประโยคนี้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของคดีนี้เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงแบบไหน ทั้งกายและวาจาใจเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ทำร้ายแต่ละฝ่ายให้เจ็บปวดได้เสมอค่ะ คำนี้ใช้ในคดีระหว่างการไต่สวนในศาลเวอร์จิเนียบ่อยครั้งมากๆค่ะ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าทั้งสองคนเนี่ยต่างก็กระทำความรุนแรงในครอบครัวด้วยกันทั้งคู่ ในการทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ จะต่างระดับมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็อยู่ที่ความจริง ซึ่งมีเพียงสองคนนี้เท่านั้นค่ะที่รู้อยู่แก่ใจ ส่วนคำตัดสินจากคณะลูกขุนทั้งเจ็ดคนนั้น เป็นเพียงการยืนยันต่อความเสียหายและความยุติธรรมที่ศาลมีให้แก่ฝ่ายโจทก์ผู้เสียหายเท่านั้น แต่สิ่งที่ไม่อาจลบล้างไปได้เนี่ยก็คือบาดแผลทางจิตใจนั่นเองค่ะ เราเคยเจอโพสต์ของจิตแพทย์นะคะ ที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบาดแผลทางใจที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนี่ยมันรุนแรงเท่ากับบาดแผลทางกายเลยนะ ให้ลองนึกภาพว่าผิวหนังเราเนี่ยมีแผล ถ้าเราแค่โดนข่วนเนี่ยแผลมันก็จะหายเร็วใช่ไหมแต่ถ้าเราโดนอะไรที่มันรุนแรงมากๆเนี่ยเกิดเป็นบาดแผลใหญ่มันก็จะหายช้าค่ะ แล้วถ้าเราไม่ทำแผลหรือไม่รีบไปรักษาเนี่ยแผลมันก็จะเน่า แล้วมันก็จะกลายเป็นแผลเรื้อรัง จิตใจเราก็เช่นเดียวกันค่ะ เราโดนน้อยมันก็หายเร็ว แต่ถ้าเราโดนมากเนี่ยมันก็หายช้า บางคนก็อาจจะไม่หายเลย กลายเป็นภาวะเครียด ภาวะซึมเศร้า ก็เหมือนกับกลายเป็นเนื้อร้ายค่ะ เหมือนเป็นมะเร็งชนิดหนึ่ง เป็นมะเร็งทางใจนั่นเอง อย่างคนที่เขาเป็นซึมเศร้าแล้วฆ่าตัวตายเนี่ยเราว่ามันเหมือนเป็นมะเร็ง ระยะสุดท้ายแล้ว จริงๆคนฆ่าตัวตายจากโรคซึมเศร้าเนี่ยไม่ได้เรียกว่าคิดสั้นนะคะ แต่เขาผ่านการคิดมาอย่างยาวนานแล้ว กว่าจะมาถึงจุดนั้นเนี่ยเขาก็ผ่านความเจ็บปวดในใจมามากมาย จนมันเรื้อรังรักษาไม่หายและมันเหมือนกับเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ เป็นมะเร็งทางใจ เพราะฉะนั้นใครบอกว่าเศร้าใจเสียใจสะเทือนใจเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็ลืมไปเอง ไม่ได้ถึงขั้นเลือดตกยางออกสักหน่อย จริงๆแล้วเนี่ยแผลทางใจไม่มีเลือดออกค่ะ แต่ความเจ็บปวดเนี่ยมันค่อนข้างจะเท่ากันเลยนะ เพียงแต่ว่าทางใจเนี่ยเรามองไม่เห็นเท่านั้นเอง เอ็กซเรย์ก็ไม่ได้ ดังนั้นเราบอกไม่ได้เลยค่ะว่าความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยแต่ละคนเกิดบาดแผลทางจิตใจมากน้อยแค่ไหน โอ้ยเสียงซีเรียสปรับโทนเสียงเข้มเลย <laughs> รับบทโค้ชชีวิตแล้วหนึ่งครูพี่มะรับปรึกษาสุขภาพจิต <laughs> ล้อเล่นนะคะ ที่อยากจะบอกก็คือทั้งหกข้อเนี้ยนอกจากเราจะเป็นแฟนคลับป๋าที่ตามคดีนี้แล้วเนี่ยแล้วมันทำให้เราเนี่ยเห็นด้านมืดของสังคมมนุษย์ด้วยในหลายๆมุมเลยอะ อะยังไงก็แล้วแต่นะคะ สุดท้ายคดีนี้ป๋าเดปก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ได้รับความยุติธรรมแล้วก็ได้ใจผู้คนกลับคืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันหมดไปจากป๋าเดปนะคะ หลังจากนี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นผลงานของป๋ามากขึ้นนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นป๋าในบทแจ็คสเปโร่กับกรินเดลวาลนะคะ แต่ก็หวังว่าจะได้เห็นผลงานเจ๋งๆของป๋าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง Channel Fantasy All ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอมมาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ